ปีที่แล้วหนูตรวจ HPV กับแป๊บ วันนี้มีตกขาวแบบครีมต้องรีบไปพบแพทย์ไหม คุณรู้ไหมว่าตกขาวกับ HPV เนี่ยคนละโลกกันเลย เพราะว่า HPV เนี่ยไม่ได้ทำให้มีตกขาวผิดปกติใดๆทั้งสิ้น คือบางคนเข้าใจผิดไง รีบวิ่งไปโรงพยาบาลเพราะว่าฉันมีตกขาว เออ เอาหนักหน่อยปวดท้องฉี่ขัดเอาเลยเว้ย แบบฉันต้องเกี่ยวกับ HPV แน่ เพราะตอนนี้บูม HPV ใครๆก็พูดถึง แต่จริงๆแล้ว HPV อ่ะไม่ได้ทำให้มีอาการอะไรเลย แต่ตกขาวที่ผิดปกติอะค่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นอักเสบ ส่วนใหญ่นะ เป็นอักเสบแบคทีเรียหรือเชื้อราอ่ะ ซึ่งอาจจะมีความเกี่ยวข้องกันได้บ้างตรงที่ ถ้าสมมุติว่าคุณอักเสบบ่อยมากเลย บ่อยสุดๆเลย มันอาจจะบ่งบอกว่าคุณอะพร่องแลคโตบาซิลลัสในช่องคลอดหรือเปล่า อืม มันถึงอักเสบบ่อย ถูกไหม ยกเว้นว่าเอามีความเสี่ยง เช่นแบบ ฉันกินแป้งกินหวานกินขนมปังกินอะไรนะ เอ่อบราวนี่กินนู่นกินนี่อะไรที่มันเป็นอาหารของเชื้อรา หรือว่าฉันก็ยังล้างฉีดน้ำไม่เลิกเข้าไปในช่องกิกกี้ตลอด อันนี้ก็อาจอาจจะอธิบายได้ว่าอ๋อ ก็จะทำให้อักเสบแบคทีเรียอักเสบเชื้อราง่ายถูกไหม แต่ถ้าบางคนนะไม่มีสาเหตุอะไรเลยที่จะทำให้ฉันอักเสบบ่อย อ่า อาจจะเป็นเพราะว่าคุณพร่องแลคโตบาซิลลัส พอคุณพร่องแลคโตบาซิลลัสในช่องคลอดปุ๊บ คุณน่ะจะติดเชื้อ HPV ง่าย แล้วติดแล้วก็ไม่หาย อ่า อันนี้ก็อาจจะสัมพันธ์กันแบบนั้น แต่ว่าการติดเชื้อ HPV ไม่ได้ทำให้มีอาการอะไรเลยจ้ะ ก็คือตกขาวผิดปกติ ถ้าคิดว่ามันผิดปกติก็ต้องไปตรวจ อ่า ว่ามันเป็นอะไรนะคะ ก็ไม่เกี่ยวกับ HPV นั่นเอง